มาดังป่าให้พุกขอผู้จ่าตัวไม่ได้ละคุยอะเชนเด็เวลาฝนตกก็เราใช้ใบตองใบกล้วยป่านี่นะครับมาทำเป็นรุ่งก็ได้นะครับนี่คระะับยอดเลยครับเออชิ่อกัเลยคู่คุนเลยตัวดาได้อะมันอกาจปุ๋ยได้ี่ก็ดูกับเขาเลย อีกกรดดเยอะแยะเลยชิวเนี่ย <favorite> น้ำธรรมชาตินะครับ hmm. น้ำธรรมชาติน้ำป่าธรรมชาตินะครับโอ้โหอ้หน้ำป่าธรรมชาติอุ่ยจีเรือน้ำทาง โอเคทีนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับแม่อาจัดทุชาลาเปเมือกี้อตื่นือตื่อาบตื่นือจัดทศจาลาย์แมโอ้นละอเลย พ้อจะท,ทุจรอยแม่ลี่ะขึ้กระดาษยาแม่หายกระดาษยาเฉยวันนี้ก็จะมาหากล้วยป่ากินนะครับนี่นะครับนี่ฮะ 我吃椒椒来没？我吃椒了 m 没？吃椒椒了没哩啊？不够呛。这里啊，达卡路地没？这里啊，达卡路不够呛没哩啊？吃椒椒来呗，那老家。 สุกชะชะลอยแม่เหม่ยลี่เฮ้ยดักาลุเป็ดจำแม่เฮ้ยดักาลุเหม่ยดักาลุสิสิ่หมครับนี่นะครับผักกุกนะครับผักกุกเรามาเก็บผักกุกกันนะครับวันนี้นี่นะครับ มีนนี่อ๋อจะพูดจาไรแม่อาสิเดาข้าวทิแม่เดกข้าวพื้นที่ตัวเจมคนน่าปวท้องเลยเดาข้าวนี่เกาข้ ผักกุบนะครับผักกุบหาหัวปีด้วยนะคะรับตอนนี้มิลี่แม่สุกับจับเพลย์มิลี่โอ้โฮจ้าแม่ชกกะติมามาชกกดป่าเด็กชกกะป่าเลย,าเลยหาของป่านะครับ อันนี้เอาไปรั่วแล้วก็จิ้มน้ำพริกได้นะครับอร่อยแซ่้เลยนะครับผมเฉชดที่มาเล้ววันนี้เลยเฉชดเซติตโตไหมมูชัดไหมฮะโอ้ยทุลาร์จิมา โอ้ปูมายอะโอ้โอปูจีดรามินี่นี่นะครับเวลาเราอยู่ในป่านะครับไม่มีอะไรกินนะครับเราก็นี่นะ<ร><ว>ครับปจเจ้าลงมาคมงค่นี่เจ้าลงมลับนี่นะครับเราก็หาแกนกล้วยนะครับวิธีการตักก็อย่างนี้นะครับ นี่นครับข้างในนี้เรากินได้นะครับนี่นะครับเวลาเราเดินในป่าน,นะครับไม่มีอะไรกินนะครับเราก็หาโยกนี้นะครับอ,อืแซบ่บนี่ครับวิธีการกินก็เอาเกตีชาดีนหนะ นะครับอืมเดเขเช่เลยเด็กแขช่จะแพจมเลยพกคุมออืมเจอคอวเลยสิเเมย้าวไหมเมียด้เลยออีาอืมโอปไกล้เราเรื่ออะมาเคบอมนจ้าัเจ้าลิเวลาเราไม่มีอะไรกินนะคเข้าในป่านะครับแกงกล้วยนี้กินได้นะครับอืแซ่บ อเออสวยมากเลยครับ